โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิด เอ่อ เซตปีใหม่นะครับ เพื่อหาตัวละครนะฮะ หรือว่าชุดจินนะฮะ มาดูกันฮะ สิบ สิบคัน ก็คือผมจะได้หรือเปล่า ผมจะตกไปสิบครั้งนะครับ ครั้งแรกฮะ อือหือ เครื่องดื่มนักกีฬาฮะ ครั้งสองฮะ เปิดฮะ โอ้โห ดวงหรือเปล่าฮะ แคปไว้เลยฮะ ลูกนี้ ครั้งนี้ฮะ ต้องแคปเลยครับ เพราะว่ามัน อื้อหือ ดวงดีเกินนะฮะ เปิดฮะ โอ้โห สิบอันนี้ถือว่าคุ้มไหมฮะ ช่วยคอมเมนต์บอกเลยนะครับ ว่าที่เปิดไปเนี่ยคุ้มหรือเปล่า โอเค เหลืออีกหกครั้งนะ เราเปิดไปก่อน ไป อื้อหือ บัตรฝึกนะครับ บัตรฝึก เปิดอีกรอบนึง ได้อะไร ได้เหรียญปีใหม่ ได้เหรียญปีใหม่ อีกสี่ครั้งฮะ อื้อหือ บัตรฝึกซ้อมสกิลอีกแล้ว เปิดอีกครั้ง เครื่องดื่มนักกีฬา ตอนนี้เหลือสองอันแล้วฮะ ชุดจินหยอกหรือเปล่าครับ อือหือ ครั้งสุดท้ายฮะ ไป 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 เปิดครับ โอ้ แคปอีกฮะ โอ้ เหนือคำบรรยายฮะ สุดติ่งกระดิ่งแมว โอ้ ผมรวนแล้ว โอ้ ผมรวนแล้ว จะเข้าไปตรงไหน เข้ากระเป๋า กระเป๋า กระเป๋าอยู่ไหน กระเป๋า กระเป๋า โอเค นี่ฮะ โอ้โห ชุดของจินนะฮะ อือหือ เฟี้ยวมากฮะ โอ้โห อ๋อโห เดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันเถอะฮะ อือหือ นี่ฮะ ไอ้ลิงกังนั่นเอง สุดฮะ ก็ฝากกดไลค์ด้วยครับ